Tomorrow is a hope, never a promise.
อ่ายินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่นะฮะ League of Legends Season หนึ่ง Act หนึ่ง นะฮะ เออ Season หนึ่ง Act หนึ่ง นั่นเองนะฮะ บอกเลยว่าเขาจะมาในธีมแบบน็อกซัดน็อกใจนะครับ เออเจมเมลเนี่ยบอกเลยว่าเฉิดฉายมากนะ มีหลายแชมเปี้ยนนะฮะ ที่โผล่มาในแบบ cinematic ใครที่ยังไม่ได้ดู ใครที่ยังไม่ได้ดูผมบอกเลยว่าเสียชาติเกิดนิดนึง <laughs> นะฮะบอกเลยว่าทุกคนต้องไปดูแล้ว เออ มันเลิศมากขนาดนี้นะ ไม่ดูไม่ได้แล้วนะ บอกเลยว่าคาตาลีน่าสวยมากจังหวะนี้ เออ แล้วก็นี่นะฮะบอกเลยว่าเราเนี่ย ก็จะได้พบกับ skin ในรอบนี้เลยนะมาด้วยธีม Marquis of the Black Rose นะ เพราะว่า The Black Rose เนี่ย องค์กรนี้เนี่ยมาแบบฉ่ำมากใน Cinematic นะครับ โดยแบบก็จะเป็นเจอะไรนะเลอบรังส์นะครับที่ที่แบบว่าเป็นตัวการใหญ่นะในครั้งนี้แล้วก็มีสามีเป็นลอร์ดวลาดิเมียร์นั่นเองนะฮะโดย skin ที่มาในรอบนี้อ่ะก็จะมาที่เอลิสนะครับเอสเรียลเนี่ยโผล่ไปงานเลี้ยงได้ไงก่อนนะฮะเออเอลิสเนี่ยเขาโผล่มาใน cinematic อยู่แล้ว ส่วนซามิล่าเนี่ยนะฮะก็อาจจะแบบว่าแอบเต้นอยู่ในงานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะส่วนป้ารัตนากลาสเนี่ยก็โผล่มาด้วยนะฮะแต่ก็นี่ท่านลอร์ดวลาดิเมียร์นั่นเองนะฮะต่อมาเป็น skill ระดับ Exalted มาอีกแล้วตัวที่ สอง อันนี้บอกเลยว่ามันจึ้งอ่ะ มันน่าตำมากๆเลยนะ แต่ว่าผมยังจุกอยู่กับจิงส์อยู่นะฮะ ก็เอออาจจะแบบว่าไม่รู้ยังไง ซึ่งเนี่ยรายละเอียดเขาแบบมันน่าตำตรงที่ว่าใครเกิดปีงูเนี่ยมันมันต้องตำแล้วหรือเปล่า เป็นงูแดงนะ ดูดิเลิศเกินนะคุณนะจังหวะนี้ อ่ะ ก็เพื่อนๆไปลองสุ่มกันได้นะ ไม่รู้ว่า rate เนี่ยผมว่าอาจจะได้ง่ายกว่าจิงส์หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ไปลองดูกันได้นะฮะ อ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นอันนี้บอกว่าให้เราเนี่ยลง rank นะจนทำภารกิจจนสำเร็จได้ได้ rank Victorious มานะครับ ก็จะได้ของรางวัลนะ ประมาณนั้นเนาะอาจจะมี skin หรือเปล่าเนี่ย Victory Master Yi นี่นะฮะเขามีแบบให้เราไปดูด้วยนะครับ แบบว่า skin ฟรีนะฮะประมาณนี้ แล้วก็มากับ skin Pasties นะครับ ก็คือเหมือนกับเขามีการปรับเรื่อง skin ใหม่เนาะก็ปกติมันจะมีร่างธรรมดาใช่ไหมแต่เนี้ยเหมือนเหมือนไม่มีแล้วนะ ไม่มีคาตาลีน่าแบบ skin ปกติเนาะอันนี้มาในในเวอร์ชัน Prestige เลยอะ Marquis แบบ of the Black Rose คาตาลีน่าแบบสวยเฉียบเฉกเช่นที่เธอเป็นเลิศเนี่ยฮะเออแล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่าง gameplay Act หนึ่งหรอ อุ๊ยอันนี้ก็คือ LOL Esport ในล่าสุดนะครับ คือผมไปดูมาด้วยนะ เป็นแบบ ดูที่อะไรนะ ผมซื้อ เดี๋ยวนะ ผมมีเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาภาพมาแปะแล้วกัน เป็นภาพบรรยากาศที่ผมไปแบบไปมาเนาะ เออ <laughs> ก็ถือว่าแบบ นะบรรยากาศดีมากเลย คือไม่ได้ไปดูที่ต่างประเทศนะครับ แต่ว่าดูแบบในไทยนี่แหละ เขาจะมีแก๊งคอมมูที่จัดแบบนะ เป็นเออดูแบบแข่ง e-sport เลยอะเลิศมากนะฮะ คนเยอะมาก เออ อุ้ยเขาทำมาเป็นแบบ Battle Pass ที่แบบว่าแบบเวอร์ชันใหม่นะ เฮ้ยเลิศอะทุกคน เวอร์ชันมาเวอร์ชันใหม่ก็คือเราเราได้ skin เลยปะ นี่ไงเราได้ skin วลาดิเมียร์เลยอะ เฮ้ยผมว่าดีนะ เหมือนแบบ เป็น skin แบบเวอร์ชันล่าสุดโดยที่เราเนี่ย ไม่ต้องไปซื้อเลยอะคือยังไงก็ได้แน่ๆ เพียงแค่ซื้อ pass นะครับ แล้วก็เล่นเล่นตามเวลไปเรื่อยๆ นี่เนี่ยแล้วก็เราก็จะได้ skin เป็น prestige เลยอะ เฮ้ยมันดีมากๆเลยนะ อันนี้โหสิ้นสุดภายในเจ็ดสัปดาห์ทุกคนบอกอุ้ยมันมันนานมากๆเลยนะ ผมบอกเลยว่ามัน มันน่าสนใจอะทุกคน เพราะฉะนั้นผมจะซื้อเลย แล้วมันมีการบวกเวลด้วยอะ ผู้นำหายนะ อันนี้คืออะไรอะ เข้าสู่ เฮ้ย แท้จริงแล้วพลังนั้นช่างไร้ค่า แท้จริงแล้วพลังนั้นช่างไร้ค่า ไปต่อ สิ่งสำคัญกว่า คือจะใช้มันอย่างไรต่างหาก คาส ครั้งอดีตเมื่อนานมาแล้ว แม่ทัพผู้เลื่องชื่อของกองทัพอันเกรียงไกร ความแข็งแกร่งที่น่าเกรงขามของเขา มีไว้เพื่อรับใช้นายเหนือหัวเพียงเธอเพียงผู้เดียว อะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรวะ กษัตริย์ผู้ไร้พ่าย ชาแซมไม่ใช่ ความรุนแรงมักจะนำมาซึ่งความรุนแรงที่มากกว่า และกลิ่นอายแห่งความตายก็เป็นสิ่งดึงดูดเช่นชั้นเยี่ยมยังไงล่ะ ชอนชอน ไม่เป็นมิตรกับใคร อย่าบอกนะว่าแชมเปี้ยนใหม่ มีเพียงแค่ผู้ที่ใช้ประโยชน์ได้ ชา กับผู้ที่เขาจะทำลายเท่านั้น ปีศาจทุกตนในรูนเทล่าล้วนเหมือนกันหมด พวกมันหลอกลวง ท้าทาย และหิวกระหาย จงอย่าได้ประเมินพวกมันต่ำไปเชียว อ้าวว่าไม่ทัน ทว่าเขาก็เป็นเพียงแค่มนุษย์คนหนึ่ง เอื้อตุ้ม แมช ชวนชาน ชวนซาน จะไม่ใช่ผู้ที่ชอบแสดงความอ่อนไหว เปรี้ยง ถึงอย่างนั้น เขาก็ไม่คิดจะยอมให้ชีวิตนี้จบสิ้นไปง่ายๆ ยังไงก่อน ด้วยการใช้คัมภีร์ลึกลับที่ยึดมาได้จากการพิชิตของเขา ชอนซอลได้พบหนทางที่จะต่อต้านความตาย เฮ้ย การผูกมัดนั่นเอง เฮ้ย แต่ราคาที่ต้องแลกมานั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาจะทนรับไหว เมื่อตัวตนทั้งสองผสานร่างเข้าด้วยกันแล้ว คาส และ อาคาตะรวมกันและกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวและโหดร้าย การพิชิตของชอนซอลทวีความรวดเร็วยิ่งขึ้น คัตตารับใช้อย่างเต็มใจ มีสัญลักษณ์อะไรอะสวยมาก แต่เมื่อปฐมราชาหมดสิ้นลมหายใจ ภาชนะที่คุมขังปีศาจก็แตกดับ การกระทำของเขาก็เลือนหายกลายเป็นแค่คำเล่าขานเท่านั้นเอง จนกว่า ชาซอลจะพังงาดกลับมาอีกครั้ง วิมอเตอร์ไคเซอร์มาได้ไง หลายร้อยปีหลังจากนั้น ในฐานะขุนศึกเหล็กผู้หวนคืน มอเตอร์ไคเซอร์ขานเรียกทหารผู้สิ้นชีพเงามืดจากอดีตของเขา รวมไปถึงอากาธาผู้นำพาหายนะด้วย แต่ปีศาจตนนี้กลับมีจิตใจที่เป็นอิสระ เช่นนั้นจึงต้องตักเตือนให้รู้ว่าใครกันที่มันควรรับใช้ หลายปีผ่านไปนำมาซึ่งความตายนับไม่ถ้วนการทำลายล้างจนกระทั่งได้พบกับ โอกาส ข้าไม่มีวันลืมวันนั้น วันที่สิ่งเดียวที่หอมหวานกว่าการกวัดแกว่งอำนาจ ถูกพรากออกไป อย่างที่ข้าบอกไป แท้จริงแล้วพลังนั้นช่างไร้ค่าสิ่งที่สำคัญกว่าคือการใช้มันอย่างไรต่างหากแต่ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็น เวลาสกุลเงินที่ข้าจะมีมันตลอด แผนการนั้นเรียบง่ายอุ๊ยสัญลักษณ์แบ็คโรสอะ บึ้มทั้งหมดที่ต้องการคือจังหวะเวลาที่เหมาะสมยังไงล่ะ เฮ้ย กับแรงขับเคลื่อนอีกเล็กน้อย อุ้ยดูเนื้อเรื่องจบก็ได้เลย สิ้นสุด จบแล้วทุกคนได้อะไรเนี่ย เกมจัดอันดับโอเคเราต้องทำให้สำเร็จนะ เพื่อที่จะได้ของรางวัลนั่นเองไปดูรางวัลสิ โอ้โหนี่ไงรางวัลทุกคน ของรางวัลนะโอ้โหตามนี้เลยนะฮะ เขามีรางวัลประจำวันแล้วก็ประจำสัปดาห์ด้วยนะ โอ้โหเลิศเกินนะทุกคน นี่รางวัลประจำวันนะครับ เล่นหนึ่งเกมนะครับจะจะ League of Legends หรือว่า ที เอฟ ที ก็ได้นะฮะแค่หนึ่งเกมเท่านั้นก็ได้แล้ว อ๋อนี่ก็จะได้เลยโอ้โหนี่นะ เลิศอะทุกคนลองไปเล่นดูนะครับของรางวัลเนี่ยมาดูที่อีเวนต์เดี๋ยว ที เอฟ ที ก็มีเหมือนกันนะฮะนี่ประจำสัปดาห์ โอเคก็เป็นเกมจัดอันดับเนาะเพื่อได้ของรางวัลเท่านั้นเองนะครับก็ลองไปเล่นดูแล้วก็จะมีเนี่ย จี บี Spirit Blossom Set นะครับที่มาในรอบนี้นะ เออ จี บี ใหม่เลยแล้วก็นี่น้องชิปนะครับ Little Legends ใหม่นะครับ แห่งชิปแห่งหินป่า หินป่านะฮะเออ <laughs> หยุดหินก้อนนี้ไม่ได้หรอกเนาะเออร้านค้าหมุนเวียนเป็นยังไงเนี่ย เพื่อนๆมาดูได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะซื้อ Battle Pass เลย ก็นี่เลยคลิกมาที่นี่ นะฮะสัญลักษณ์ตรงนี้เลยแล้วก็ผมจะซื้อพาสนะครับ อ่านเงื่อนไขแล้วเรียบร้อย เยี่ยมไปเลย ตอนนี้หมดไปแล้ว ได้ได้อุ้ยได้อุ้ยมันเป็นระดับ Prestige <laughs> ไม่เคยรู้สึกเวอร์วังอะไรขนาดนี้มาก่อนนะฮะ เออโอ้โหนี่ได้ emote ด้วย อุ้ย emote เปลี่ยนใหม่เลยทุกคนให้เราตั้งค่าใหม่เลยอะเลิศ แล้วก็ตอนนี้นะครับบัญชีอาจจะมีข้อมูลสูญหายเล็กน้อยนะแต่ว่าไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราจะทำการรวมเซิร์ฟด้วยกันนะฮะจะรวมเซิร์ฟกับคนอื่นนะใน เซิร์ฟ SEA นั่นเองก็คือ Southeast Asia นะครับก็จะมีประเทศไทยสิงคโปร์อินโดมาเลแล้วก็ฟิลิปปินส์นะฮะก็ตอนย้ายเนี่ยพอย้ายปุ๊บนะหลังจากวันวันนี้นะถ้าวันนี้หรือพรุ่งนี้นั่นแหละพอย้ายปุ๊บนะครับก็ ก็จะ ข้อมูลเนี่ยก็จะค่อยๆแบบมีการเคลื่อนเคลื่อนที่นิดนึงอาจจะแบบบางคน skin หรืออะไรแบบ แบบว่า emote อะไรยังมาไม่ครบนะครับก็ต้องแบบใจเย็นนิดนึงนะฮะอันนี้เขาก็ได้ทำการแจ้งเตือนเอาไว้แล้วนะครับประมาณนี้เลย อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่า คือตอนนี้มันจะมีตัวอย่างตอนนี้ในเกมจะมีตัวอย่างแบบ Play Act วันเนาะก็จะมีน้องเมลเนี่ยที่เข้ามานะครับในอนาคตมาแน่ๆนะครับเป็นตัวที่แบบว่าเขาการันตีนะบอกว่าจากผู้พัฒนานะเดี๋ยวเราไปดูว่าเมลเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษอะไรที่แบบน่าจะแบบว้าวซ่านะครับแล้วก็ map ใหม่เนี่ยก็จะมีผู้นำหายนะเข้ามาด้วยนะครับใน map Noxus เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยดูตัวอย่างนะครับ การรวมตัวของผู้แข็งแกร่งนะครับกันเลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าการรวมตัวของผู้แข็งแกร่งเนี่ยมีเป็นยังไงกันบ้างเออเริ่มเลยอุ้ยเมลแบบ ชุดอันนี้ skin แน่ๆมา
Welcome to war.
ขอต้อนรับสู่สงคราม Welcome to war นี่ไง map เปลี่ยนเป็น Noxus แล้ว คาซิโอเปียบวกแล้วเม ลแบบ
Do not test me.
อย่ามาท้าทายข้า อย่ามาท้าทายข้านะ จงมาเป็นทาส รับใช้ของข้า
I yield to no one.
ข้าไม่ไว้ก้มหัวให้ใครทั้งนั้น
What's this?
เจอนี่ซะก่อน
Such senseless chaos.
วุ่นวายไร้สาระ จริงๆ
I hardly felt a thing.
ข้าแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย โอ้ยมันเป็น skill แบบสะท้อนอะ โคตรจึ้ง เดี๋ยวนะ
Nothing I couldn't handle.
แค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เฮ้ย โห skill เมลแบบ ulti ปะ โอ้โหโคตร โอ พี จัดๆเลยอะคือสะท้อน ulti ได้อะ สะท้อน skill แบบ
Oh, it is so on.
เลิศอะ อยากได้ก็จัดให้เดี๋ยว อันนี้จะแก๊ง skin ใหม่ เออแก๊ง The Black Rose คือบางตัวก็ไม่ได้อยู่ Black Rose นะครับแต่ว่าแค่เอามาแบบอยู่ใน จักรวาล skin นี้เฉยๆมาเต้นกันหน่อย
Let's dance.
คาริคาตาริน่าบอกมาเต้นกันหน่อยนะ
Blood for Noxus!
หลังเลือดที่น็อกซัสยังไงเลย เออ นี่ไงตัวเนี้ยยินดีต้อนรับ สู่ สู่อะไร Noxus อุ๊ย อันนี้อะไรอ่ะ skin หรอ โทสะแห่งเมเตมาดิดา คร่าวๆแล้วก็คือทางทีมผู้พัฒนาเนี่ย เขาบอกว่า เอ่อในในซีซั่นนี้เนี่ย ก็อารมณ์ประมาณว่าเป็นธีม Noxus เนาะมีการเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนเพลง เปลี่ยนบรรยากาศอะไรให้มันดูแบบว่า ดูเป็นแบบ Noxus คือมันมีแต่ผู้แข็งแกร่งอะแก เออ มันแบบ บวกได้บวกอะไรเงี้ย มันก็สตรีมแบบ โทนประมาณนี้นะ คือเราจะรู้สึกถึงความแบบอยากจะต่อสู้นะประมาณนี้ แล้วก็ถ้าแบบทุกๆซีซั่นเนี่ยนะฮะ ทุกๆปีเนี่ยมันจะมีประมาณสามซีซั่น เออ แล้วก็ในในในรอบนี้เนี่ยเขาจะเพิ่มตัวตัวแบบเหมือน object objective ใหม่นะครับ ก็คือ อัฐคารนะ ตัวเนี้ย ตัวอัคทานนะครับ คือตัวเนี้ยจะเกิดฝั่งแบบมีลักษณะแบบ แบบนี้เลยอะ่ะ เป็นตัวที่นำพาหายนะนะครับ เออ จะเขาจะเกิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งของแผนที่เนาะ เออ คือถ้าใครจัดการเขาได้เนี่ย ก็จะได้ buff ไปนะครับ อืม ก็น่าสนใจเลยทีเดียว เออนะฮะ แบบแล้วก็จะมีของใหม่อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็รอติดตามดูนะครับ อ๋อนี่นะ skin ที่จะเข้ามา แล้วเมลเนี่ยบอกเลยว่าจะเป็นการเปิดโลกมาก เพราะว่ามันจะเป็น skill รูปแบบใหม่ก็คือ สะท้อน skill คนอื่นได้หมดเลยนะฮะ เออ ผมไม่แน่ใจว่าเป็น ulti หรือเปล่านะ อันนี้ อืมเขาก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็เลอบลังเนี่ยจะมีการ rework แน่ๆนะครับเลอบลังเนี่ยเป็นแชมเปี้ยนที่อยู่มานานแล้วนะ อืมอาจจะ rework ตามตัวซีรีส์ส่วนเรื่องเรื่อง skin อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนปรับใหม่นะครับ อย่างที่ผมได้ซื้อ Battle Pass ไปเนี่ย บอกเลยว่ามันดีมากๆเลยนะ ก็คือพอเราซื้อ pass อะเราจะมีโอกาสได้ได้ซื้อ skin ในแบบใน story นี้เลยอะ story ของแนว The Black Rose มาเลยนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องแบบ เหมือนเหมือนเป๋อะว่าจะต้องซื้ออะไรแล้วก็ ปกติเขาจะมี skin ปกติใช่ไหมอย่างอันนี้คาตาลีน่าจะเป็น Prestige เลยจะไม่มีคาตาลีน่าปกตินะครับ ซึ่งมันมันเลิศอะแล้วก็ skin ระดับ Exalted เนี่ยที่เข้ามานะครับ Exalted เนี่ยก็จะเป็นเอ่อ skin ที่แบบก็เสียตังค์เยอะอยู่เหมือนกัน ในรอบนี้จะเป็นน้องเซตนะครับ เป็นแบบเซตปีงูอ่ะ มีงูแบบสีแดงๆ วนอยู่แบบใกล้ๆตัวนะครับ ก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆนะฮะ เออ อันนี้ก็เพื่อนๆไปไปไล่ดูได้นะครับ อันนี้ อืมเขาก็บอกรายละเอียดอยู่การแข่งขันอันนี้ผมก็ ไม่ได้สายนี้เนาะอาจจะข้ามไปเลยนะครับ เออ ก็จะมี map แบบเออเมื่อกี้เหมือนจะมี map เป็น arena ด้วยนะเนี่ยประมาณเนี้ย อาจจะมีโหมดแบบโหมดสู้แบบยังไงหรือเปล่า เออ เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ ในแบบใน part ต่อๆไปเนาะ อ๋อ